สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะผม วันนี้จะมาเล่นเกมเศรษฐีครับผม ซึ่งวันนี้จะมาเล่นอ่าอะไรนะ มันชื่ออะไรนะ ไอสัตว์เสียงรถอีเหี้ย โอ้โหหวยเอ้ยไอสัตว์ เราจะเล่นการที่ชื่อว่าแฮมเบอร์นะผม วันนี้จะมารีวิวนานแล้วนะ แต่เวลแม่งไม่ถึงสามสิบนาทีกว่าจะถึงนะผม เอ่อคลิปที่แล้วผมมีคนคอมเมนต์ว่าให้เรารีวิวตัวท่านเป่านะผม ผมก็งงเลยตัวอะไรท่านเป่าวะ ผมก็เลยเลื่อนมาหาดู แล้วก็ search ใน Google นะผมเอ่อเกมลายเศรษฐีท่านเป่า ผมก็งง มันขึ้นมาการ์ดหนึ่งครับผม เอ่อการ์ดไหนวะ นี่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 อ่าดาร์กเป่าปุนจิน โอ้โห ชื่อแบบโคตรจีนก็ตัวจีนนี่แหละไอสัตว์เขาให้ผมรีวิวนะผม แต่ว่าผมยังไม่ไม่ถึงสามสิบผมยังเลยไม่รีวิวนะผม เดี๋ยวผมนำให้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม ไม่ต้องห่วงครับผม เราจะเล่นการแฮมเบอร์ผม เอ่อที่เราใช้ก็จะมีหมวก แทมเบอรีน หมี สูตร skill ของมันผมขอไม่อ่านแล้วกันนะผม เพราะว่าผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่า ทุกคนจะไม่เข้าใจนะผม เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ อ่าเราจะเล่นในด่าน อันนี้กันนะครับสวนผลไม้ครับผม วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ ยี่ยี่หกเออใช่วันนี้ยี่หก ว่าโกยเพชรวันนี้เออโกยเพชรกับโกยลูกอมนึกว่าวันนี้ตกใจครับผม เจอคุณรามครับผม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
เออเราเจอลิงก์พระสุทนนะผมชุดแต่งงานครับผม ได้เล่นคนที่สองครับผมอ่ามันมันใช้จี้อะไรมาบ้างอ๋อจี้ตามครับผมโอ้ใส่นี่มาด้วยครับผมโอ้ยเสียงแสกเขาคลิปแน่นอนเลยมึง
ตาฉันแล้ว
โอ้โหทอยสิบไม่ double ครับก็จบสิครับอ่าทอยแม่นครับผม
สิบสอง
อันนี้ทอยแม่นด้วยตัวนะผมไม่ใช่ทอยแม่นด้วยอ่าหมวกอะไรเลยนะทอยแม่นด้วยตัวเอง
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยผมอ่าน skill หน่อยนะเดี๋ยวผมลืมโอกาสทันทีครับผมมาเป็นไม่ถึงของฉันอ๋อคล้ายๆเวต้าอยู่แต่ว่าเก่งกว่าเท่านั้นเองครับผม
Double สิบสอง
เอ้ยใครมาเบิ้ลรถอีกแล้ววะห่วยเอ้ยเหยียดแม่ว้ายส้นตีนเอ้ยอ๋อถ้าใส่อุปกรณ์เขียนแบบแบบอันนั้นก็ได้นี่หว่าที่อันนั้นอ่ะเออใช่ใช่ใช่คนดูไม่เข้าใจไอ้สัสเฮ้ยการมันไม่หมดเลยวะเวลสามสิบโอ้กำลังตกใจทำไมสร้างอะไรมาไม่ติด
แลนด์มาร์ค
อย่าสร้างอะไรมากนะ อย่า อย่า โอ้ย เรียบร้อยผม
ตาฉันแล้ว
อ้าวไม่ติดครับผมทอยอะไรดีสิบเอ็ดแล้วกันนะผมแสดงความสามารถให้เขาดูเออได้อยู่ได้อยู่เก้าได้ ติดไหมไม่ติดครับผม เอ่อในเทอของฉันเมื่อตกพื้นที่ข้างในก็โอกาสแลกย้ายไปฝั่งตรงข้ามเออก็ถูกนะเพราะกูอ่านถูกนี่นะ เฮีย หมวกโอ้โหเงียบปิดไอสัตว์เหมือนไม่ได้ใส่มา
ตาฉันแล้ว ใช้การป้องกันใช้การป้องกัน
โอ้โหแพงอยู่ ตัดการ์ดด้วยตัดการ์ดสี่สิบ หกสิบห้าอ๋อตกใจหมดนึกว่าสี่สิบติดโอ้โห สองครับผม ออกแปะเฉย เออมาแล้วคอยสิบสองมาเพื่อได้มาร์คเบิลโอ้ไปกูโง่ขนาดนี้ ข่วยเอ้ยกูแตกไม่ได้โอ้มึงบ้าหรือเปล่า ยังไม่ได้รีวิว skill อะไรให้มันดูเลยมึงรีบเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวหมวกป้องกันติดครับผม
ตาฉันแล้ว
ถอยสองผม เพื่อรับตังค์ครับผม โอ้โหสร้างอะไรมาไม่ติดเลยอ่ะเออ ผมเลยไม่ค่อยอยากใช้สูตรเท่าไหร่ครับผมโอ้ยเฮียตกใจ
สร้างแลนด์มาร์ค
สูตรผมแบบว่าโคตรขวายเลยนะโอ้เรียบร้อยครับผม โอ้ เรียบร้อยผม อาร์ ไอ พี ครับผมแฮมเบอร์กู
Double แปด
ให้เว้ยคนอื่นเล่นแม่งเล่นโคตรโหดเลยเฮียกูเล่นแม่งเลยโคตรกากเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยใครว่าล่นบด <laughs> เบิ้ลเบิดไอสัตว์ลิ้นกูพันไอ้เหี้ยใครว่าเบิ้ลรถวะ เดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอทำหัวคลิปหน่อยแล้วกันนะผม อ่า เรียบร้อยครับแพ้ไปครับผมรอบนี้ เหี้ยกูงงเลยเหี้ยทำไมคนอื่นเล่นเขาโคตรโหดเลยวะ เจอกันเกมต่อไปครับผม มาต่อจากเกมที่แล้วผมเจอลิงก์ในวันหน้าที่ถูกปลุกผมแม่งเจอแต่ตัวลิงก์ไอ้สัส ได้เล่นกับคนแรกครับผม โอ้เอาผ้าคลุมมาด้วย บางคนก็ไม่ใส่มานะผ้าคลุม จี้ดีจะตายครับผมแต่กลับไม่ใส่ ไฟสิบครับผม อ่าสวยครับสูตรติดครับผมสูตรสูตรสูตรเจ็ดสิบเด้เจ็ดสิบขายหนาเด้ เออสวย เก้าไปครับผม ออกเจ็ดไม่เป็นไรครับผม สูตรมันกี่สิบเออกี่เปอร์เซ็นต์นะเจ็ดสิบโอเคเจ็ดสิบแต่แม่งไม่ติดอันนี้ก็ไม่เอา เฮ้ยกูตายปะเนี่ย อ๋อนึกว่าจะว้ามาตรงนี้ตกใจว่าจะดูดเรา
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ no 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 อ้าวเรียบร้อยครับผมโอ้โห เมเทมเอ้าติดอะไรอะไรขนาดนั้นครับ เอ้าว้ามาหาเราผม ฉันมีไอเทมป้องกันฉันจะว้ามาหานายเองอย่างนี้เหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยยี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันควรแบบว่า nerf หน่อยนะสี่เปอร์เซ็นต์อ่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่มันติดดีเกินไป โอ้มันก็ทอยบ่อยเหลือเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
อ่าทอยสองครับผม สวย
double สอง ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ด สิบเอ็ด เก้าครับผมมีออกเกาะไหมวะ
เชิญตา
อ่ามีออกเกาะครับผม ทอยสองออกสีก็ได้ไม่เป็นไรโอเคสวย
สอง
อ่านี่ครับแทมเบอรีนติดครับผม What the fuck เอ้า What the fuck เฮ้ยเดี๋ยวผมงงกับ skill มากเลย ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่สิ่งก่อสร้าง ใดๆก็ตามโอกาสห้าสิบห้าสิบสามบริษัท เลือกย้ายไปพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาสบังคับอ๋ออันนี้ก็เบิ่มเบิ่มเบิ่มโอกาสแบบยกเว้นค่าผ่านทาง ไอสัตว์ห้าสิบสาม
สร้างแลนด์มาร์ค
มึง แบบทุเรศมากนะมึงเจอสิบสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นไงไอสี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปนี่โอ้โหทุเรศจัดๆเลยนะ โอ้โหเย็ดแม่ โอ้โหไม่ติดแล้วสัก skill ให้เล่นยังไงครับเนี่ย
double สิบสอง ตาฉันแล้ว
ทอยสิบเอ็ดดิลองดูดิ สิบเอ็ดสวย เอ้าเฮ้ยนี่มันจริงปะเนี่ยไอ้สัตว์ ไม่ติดเลย บ้าไปแล้ว หรือ skill มันทับกันกับแทมเบอรีน
ตาฉันแล้ว
หรือเปล่า เก้าครับผม ออกสิบควยกูหัวร้านแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมันจริงปะเนี่ยไอ้สัตว์ ไม่ติดเลยเหรอ หวยเอ้ยมันไม่ติดมันเป็นไปได้เหรอวะ
ตาฉันแล้ว
มันถ้าเปอร์เซ็นต์มันน้อยขนาดนี้ทำไมแบบว่าไม่ทำให้มันแบบเติบโตอ่ะเออ
ตาฉันแล้ว
เออทอยสองไป โอ้โหทอยยังห่วยแตกอ่ะคิดดูดิ
ใช้การป้องกันไหม
เอ้ย skill นี้ติดแล้ว ต้องตกของฝ่ายตรงข้ามนี่เหรอ
ไม่นะ
What the fuck
ยึดเมืองได้แล้ว
อ้าวไม่ได้ warp ครับผม warp ให้ดูเลยแล้วกันนะผม อ่าได้ไฟดับมาผมก็ใส่ไฟดับไปแต่ไฟดับมันแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ ไม่ได้ยกร้อยเปอร์เซ็นต์อ้าวเขาแบบยอมใช้ครับผมบังคับครับผม เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ อ่าเรา warp ไปตรงที่ถูกที่สุดของเขาครับผม อ๋อเราต้องวางการ์ดไปตรงที่ถูกที่สุดอ๋อแต่เราก็ต้องลุ้นด้วยว่ามันจะติดหรือเปล่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะ warp ไปตรงพื้นที่ถูกที่สุดของเขาโอ้ ดวงล้วนๆนะผม มันมีอะไรผสมทั้งนั้น ทอยสิบสองครับผม แล้วมันต้องตกแค่เมืองของเขาเหรอ ผมจะลองตกแค่เมืองตัวเองนะ
สอง
อ่าจริงด้วยครับผม ตกเมืองไหนก็ได้ครับผม แค่เปอร์เซ็นต์มันติดก็พอ อ่าพายุฝนนี่คือดีนะผม คือมันยกร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เอ้า อ๋อ พายุฝนร้อยห้าสิบเหรอ อันนี้กูเข้าใจอยู่มาตลอดใช่ไหม
ไม่นะ
โอ้โห ยึดไม่ <laughs> ข่วยเอ้ย
เจ็ด
อันนี้ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยใช่ไหมว่า ไฟดับคือร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ได้วาร์ปใหม่ครับผม
เสี่ยงดวง
อ่า พายุฝน
เมืองที่จะโจมตีเลย
เอากูอีกแล้ว
ไม่นะ
อ่า ยกเว้นครับผม ตบมือ <laughs> ข่วยเลยเนี่ย <laughs> ไอสัตว์เอ้ย แม่งมันใช้ดวงล้วนๆเลยนี่หว่า
สิบสอง
ไอสัตว์หกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นใช่ไหม โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งตัวดวงนี่หว่า
แลนด์มาร์ค
ก็ว่าอยู่ไหม มันถึงไม่เก่ง เพราะมันใช้ดวงในการเล่น โอ้โห ถ้ามันติดทุกครั้งก็จะว่าดีครับ ถ้าไม่ติดเลยก็แพ้ไปครับผม อ่า เรียบร้อยมันโดนดูดนะผม
ตาฉันแล้ว
อ่าไม่โดนนะผม เพราะมันไม่ติดนั่นเอง สิบสองครับผม
double สิบสอง
สวย อ่า ติดครับผม แทมโบลีนติดนะ อ่า ได้วาร์ปครับผม
เสี่ยงดวง
พายุฝนอีกแล้วเหรอวะ
เมืองที่จะโจมตีเลย
อ่า บังคับย้ายครับผม ว้าว สุดยอด หัวหมอสุดๆ ชนะไปครับผม โอ้โห
ฮ่าฉัน
โอเคครับผม ผมก็ขอไม่พูดอะไรมากครับผม ตอนนี้มันก็ดวงครับผม ต้องใช้ดวงในการเล่นนะครับผม อ่า เจอกันคลิปต่อไปครับผม